21000 นะคะ ซึ่งมีความเร็วที่ 100 แผ่นต่อนาทีนะคะ21000 นะคะ ซึ่งมีความเร็วที่ 100 แผ่นต่อนาทีนะคะ ที่เห็นตรง mapping กับโปรเจคเตอร์เนี่ยค่ะ ก็คือจะแสดงวิธีการพิมพ์ด้วยความเร็วสูงของตัวเครื่องนะคะ กระดาษเนี่ยจะไหลผ่านตัวหัวพิมพ์ไปด้วยความเร็วสูงนะคะทำให้มันเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ถึง 100 แผ่นต่อนาทีนะคะ ในรุ่น High Speed Inkjet เนี่ยเราจะมี 60 แผ่น 75 แผ่น แล้วก็ 100 แผ่นเป็นซีรีส์ของตัว Workforce ความเร็วสูงนะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยตัว Main Unit นะคะ ก็คือตัวเครื่องกับตัว Option ตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่า Finisher นะคะ ถ้าเกิดว่าตัว Main Unit บวกกับ Finisher เนี่ยจะสามารถจัดชุดเป็น booklet ได้ จัดชุดเข้าเล่มได้นะคะ จะสามารถแม็กได้ เย็บแม็กได้ตรงนี้นะคะ จัดเป็นชุดๆเลย เจาะรูได้นะคะ เย็บแม็กได้ เย็บได้หลายแนวนะคะ มีแบบแนวนี้แล้วก็แบบหัวมุมนะคะ ตามที่เราอยากต้องการที่จะจัดชุดเข้าเล่มนะคะ ตรงนี้มาดูในส่วนของตัวหัวพิมพ์นะคะ หัวพิมพ์จะเป็นหัวพิมพ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ หัวพิมพ์ของเราชื่อว่าเป็น Epson Precision Core นะคะ ก็คือจะมีในส่วนของเทคโนโลยีที่ช่วยลดในส่วนของการอุดตันของหัวพิมพ์นะคะ เป็นแรงดันไฟฟ้าหัวฉีดนะคะ ตรงนี้นะคะ หัวพิมพ์ก็จะอยู่ลักษณะอยู่อย่างนี้นะคะของเครื่องนะคะ แล้วก็กระดาษก็คือจะผ่านด้วยความเร็วสูงเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องบ้างนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ เปิดเครื่องมาเนี่ย ถ้าเป็น inkjet เนี่ย จะไม่มีผงฝุ่นนะคะ ที่มันจะหลุดลอดออกมาจากตัวเครื่องถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าตัวน้ำหมึกของเราเนี่ย เป็นหมึกที่เป็น inkjet นะคะ ตรงนี้ 2 สล็อตนี้นะคะ จะพิมพ์ได้สล็อตละ 50,000 แผ่นนะคะ เท่ากับว่าสีดำเนี่ยจะพิมพ์ได้ 100,000 แผ่น สี 3 สีรวมกันนะคะ จะพิมพ์ได้ 50,000 แผ่นนะคะ บนไฟล์ ISO ที่ลงสีแค่ 5% นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหมึก หมึกอย่างนี้เลย ข้างในเป็นน้ำนะคะ ตรงนี้ เป็นน้ำ แล้วก็วัสดุสิ้นเปลืองเราจะมีแค่ 2 อย่างก็คือมีหมึกนะคะ แล้วก็มีกล่องซับหมึกที่สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ๆนะคะ ตรงนี้เป็นกล่องซับหมึก maintenance box ตัว main unit จะมีวัสดุสิ้นเปลืองก็แค่หมึกกับกล่องซับหมึกแค่นี้นะคะ ที่เป็นวัสดุสิ้นเปลือง เทละ 500 นะคะ ตรงนี้สามารถใส่ได้ 500 ค่ะ ตรงนี้หน้าจอ touch screen 9 นิ้วค่ะ ตัวใหญ่ สามารถใช้ฟังก์ชัน Copy Scan Fax ได้ แล้วก็ตัวนี้จะมี storage ในตัวก็คือ อันนี้เป็น Gen 2 แล้ว เราจะมี การเก็บข้อมูลนะคะ จากการถ่ายหรือจากการสแกนตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เรามีตัวอย่างงานพิมพ์ให้ดูด้วยนะคะ อันนี้คือกระดาษรีไซเคิล 64 แกรมนะคะ แผ่นบางเราสามารถพิมพ์ได้นะคะ เป็นกระดาษรีไซเคิล นะคะ แผ่นบางเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมนิดนึง
พิมพ์บางสุด เริ่มที่ 64
64 ใช่ค่ะ 64 กรัมนะคะ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เราก็รองรับนะคะที่เป็นกระดาษ inkjet นะคะ พิมพ์ติดได้สวยเหมือนกันนะคะ
เนื้อก็
พิมพ์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษแกมหนานะคะ กระดาษหนังช้างอะไรพิมพ์ได้สวยเหมือนกัน
หนาสุดได้เท่าไหร่ครับ
320 ค่ะ
10จาก 65ถึง 320
ค่ะ ใช่ค่ะ duplex ได้ค่ะอย่างนี้ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างงานพิมพ์ที่ออกมาจากเครื่องตัว WorkForce นะคะ ตัวนี้เป็น งานพิมพ์สติกเกอร์ที่ die cut นะคะ พิมพ์แล้วเอาไป die cut แล้ว
ก็มีเครื่องไดขัดแยก
ใช่ค่ะ ก็คือเอาไป die cut แยกอีกทีหนึ่ง ก็จะสามารถ ใช้ได้นะคะหมึกพิมพ์ของเรากันน้ำทุกสีนะคะ กันซีดจางเป็น Durabrite Ultra Pigment
พิมพ์สติกเกอร์ได้ทุกชนิดไหมครับ
เฉพาะที่เป็น inkjet ค่ะ มันจะมีประเภทกระดาษอยู่ค่ะ
ในซองจดหมาย
ตรงนี้ใช่ค่ะ พิมพ์หน้าหลังซองจดหมายนะ
ก็คือใส่มันไปเป็นซองเลย
ใช่ค่ะ เป็นซอง มันก็จะพิมพ์บนซอง ได้เลยใช่ค่ะ
ออกมาแบบนี้เลย อ๋อก็คือมีเดียตอนแรกเป็นซองเปล่า
ใช่ค่ะ
เป็นซองสีขาวเปล่า
ใช่ค่ะซองจดหมายนะคะ
เราก็ไปเลือกวาง layout ของเรา
ใช่ แล้วก็พิมพ์เป็นหน้าหลังหน้าหลัง ค่ะ ตัวอย่างตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบ matte
พอถ่ายนิดนึง
ค่ะ
ไอตัวซองจดหมายก็คือใส่ไปเป็นซองก็ออกมา
ถูกค่ะก็คือเราจะใส่
คือเรา ต้องมีเฉพาะเครื่องตัวเนี้ยหรือว่าทั้งหมด
แค่ตัวนี้ค่ะแค่ตัวนี้
option อ๋อแค่ตัวเครื่องมัน
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แค่ตัวนี้ค่ะตัวเล่มนะคะ ตัวเล่ม
แต่ถ้าเข้าเล่มต้องมี option
ต้องเป็น option ค่ะ
โอเคครับ
ในส่วนของเล่ม มันจะออกมาเป็นเล่มๆเลย เล่มๆเลยหน้าหลัง นะคะ โอเค โอเค ก็ในส่วนนี้นะคะ เราจะใช้พลังงานที่ต่ำ เดี๋ยวเรามามี challenge การปั่นจักรยานตรงนี้นะคะ ค่ะ ปั่นเรื่อยๆเลยค่ะ ยับ ตัวนี้โวลเตจนะคะ โอเค โอเค ก็จะชาร์จตัว generator ก็จะเก็บไฟนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราจะมาให้เห็นว่าตัว inkjet นะคะ ตัวนี้เมื่อเทียบกับเลเซอร์เนี่ย เราจะประหยัดไฟมากกว่านะคะ อันนี้เขาแข่งกันเหมือนที่เราเป็น challenge เมื่อกี้ค่ะแล้วก็พอเราเริ่มปั่นไปแค่ 10 โวลต์นะคะ แผ่นแรกเริ่มมาแล้วนะคะ ในขณะที่เลเซอร์ยังเปิดไม่ติดเลยนะคะ นั่นเท่ากับว่าเลเซอร์จะใช้พลังงานมากกว่า inkjet นะคะตรงนี้
สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับผมและวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ